สวัสดีค่ะทุกคนก็มาอยู่ที่ช่อง PU PE Channel นะคะ วันนี้เราก็จะพาทุกคนมารีวิวอันนี้นะคะ ของเล่นยามดึกนะคะ ก็เล่นคนเดียวหมดเลยนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็จะมารีวิวสำหรับตอนเรานอนด้วยนะคะสำหรับอยู่ในนี้นะคะว่ามีอะไรมั่งนะคะ ก่อนอื่นเราค่อยรีวิวนี้ที่หลังนะคะเราก็จะมารีวิวพวกแถวๆนี้กันก่อนเลยนะคะ นี่เดี๋ยวเราไปดูกันเลยอย่างแรก อันนี้นะคะก็จะเป็นหมอนแล้วก็ตุ๊กตาหมีภูนะคะ เราจะนอนสองชั้นเพราะว่าปวดคอนะคะ ส่วนตรงนี้เอาไว้วางอะไรก็ได้นะคะ เช่นอันนี้นะคะแป๊บนึงนะ นี่สำหรับแบบอยากเล่นไม่อยากรู้กันนะหยิบมาเล่นได้นะ ไว้แบบ ร้อนๆแล้วก็ผ้าห่มวางมาได้ อันนี้ก็จะเป็นผ้าห่มที่ยังไม่ได้ซัก 1,000 ปีนะคะเราเล่น อ่ะต่อมาก็จะเป็นผ้าห่มที่เรารักเลยนะคะ ตั้งแต่เด็กๆเลยถึงจนโตไม่เคยซักสักที ซักบางครั้งเวลาซักเราก็จะแบบเวลามันยังไม่แห้งนะ แต่เวลามีแดดนะคะมันจะแห้งไวมาก ตอนมันยังไม่แห้งเราก็จะไปแอบเอามาเข้าบ้าน ส่วนอันนี้ค่ะก็จะเป็น ผ้าขนหนูนะคะสำหรับแบบ อะไรนะ เวลาดูหนังใช่ไหมแล้วมันอินเกินไปร้องไห้ก็เช็ดน้ำตา ต่อมาก็จะเป็นเซตเครื่องเล่นนะคะ ว้าวทำไมต้องเป็นเด็กด้วยวะ มีแต่ของเล่น แต่ว่าก็ เล่นหน่อยละกัน <laughs> อย่าสิ <laughs> เดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะคะ พ่อเป็นไร
มันเป็นคน
<laughs> อันนี้นะคะก็จะเป็นตุ๊กตา
ไหนล่ะครับ
โอ้ย อันนี้เป็นตุ๊กตาที่เราบริจาคเงินให้กับน้องบัวแต่ว่าลูกตาหาย หลุดออกไปแล้ว เราก็เลยเอามารักษาไว้ แต่มันก็ดำนะคะ อย่าลืมซักด้วย บอกเราก่อนนะ อ๋อเนี่ย อันนี้ก็จะเป็น มันเรียกว่า อันนี้ชื่อว่าอะไรโทมัส รถไฟบ๊อบมาแล้วจ้าบิ๊บบิ๊บ ก็ไว้เล่นนั่นแหละค่ะ อันนี้เป็นไฟฉายนะคะ ก็มันสวยดีนะคะ เวลาปิดไฟนอนนะคะ ก็จะมาเล่นอยู่คนเดียวนะคะ ถามว่ากลัวไหมก็กลัวนะคะ ก็นอนซะ ส่วนตัวนี้นะคะก็จะเป็นถังขยะนะคะส่วนพัดลมเนี่ยก็ จะ ระวังนิดนึงนะคะ ไม่งั้นเราก็จะตายแน่นอนค่ะ <laughs> เนื่องจากว่ามีคนนอนกับเราไปแล้วหนึ่งรายแล้วก็ได้ออกไปแล้วนะคะ เพราะว่าโดนพัดลมตัดทั้งคืนเลย แล้วเราก็จะมาแกะกันเลยนะคะ ก็ตอนนี้ใช้ไปนะคะ เดี๋ยวก็จะมาดูป่ะ โอ้มองไม่เห็นอะไรเลยแป๊บหนึ่ง อันนี้มันเป็นปลั๊กที่ซื้อมานะคะ20 บาท แล้วก็โดนไฟดูดไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ถามว่าจะชักตายไหมก็เกือบแล้วค่ะ นี่ สายสั้นนะคะ แบบนี้ เดี๋ยวไปดูข้างในกันเลยนะคะ เดี๋ยวไปแกะอันนั้นกันเลยนะคะ ว่าเราเล่นอะไรเนี่ย เปิดพัดลมนะคะ แล้วก็หันไปทางอื่นนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวมันจะเข้ากล้อง โอ้ยปวดขาจังเลย เดี๋ยวเราก็จะมาแกะกันเลยนะคะ ทุกคนส่องไปก่อนนะ ข้างในมีอะไรโฟกัสสิ ไม่รู้นะคะ อ้าว แกะเลยนะคะ อันนี้เราใช้เป็นหม้อชาบูนะคะ นี่ชั้นแรกของเราก็จะเป็นสกุชี่ทำเองนะคะ ก็เปื่อยแล้วนะคะ ก็มีรอยออกมาด้วยนะคะ อ่ะ บีบดูก็ไม่สโลว์ค่ะ ก็เล่นนวดมือเฉยๆนะคะ ต่อมาก็จะเป็นอันนี้เราก็ได้ลงอันนั้นไปแล้ว เราเป่าสายบอลผ้าปูที่นอนนะคะ แล้วมันก็ไม่ยอมแตกก็ไม่รู้ทำไมไม่แตก ทำไมไม่รู้ ส่วนชั้นต่อไป จะเป็นอันนี้นะคะ ใส่อะไรก็ได้ที่มันไม่ยกสูงขึ้นมานะคะ แล้วพอใส่อันนี้ได้นะคะ นี่อันนี้เราจะเก็บไว้สำหรับซ่อมสกุชชี่ของเรานะคะ อ่ะ แล้วก็จะล้างไปยังไม่หายแห้งเลย ใส่นะคะ ก็จะมีแค่นี้แหละ คลิปนี้แกะกะว่าจะไม่ทำแล้วนะคะ กะว่าจะทำพรุ่งนี้แต่ว่ามันไม่มีอะไรทำปิดกันเลยนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ เอาละค่ะ เดี๋ยวเราก็จะปิดกันเลยนะคะ ใช้ขาในการตั้งกล้องนะ โอเค แล้วก็จะนอนแล้วนะคะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะ ส่วนคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย แสบตาว่ะ เปิดสิ ไม่มีแรง บ๊ายบาย